ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ หลายคนคงจะเคยได้ยินในเรื่องของโอเอซิสกลางทะเลทรายนะคะ ซึ่งกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งเนี่ยมันจะมีดินแดนที่อุดมสมบูรณ์อยู่ที่หนึ่งเกิดขึ้นนะคะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่าโอเอซิสคืออะไรกันแน่และเป็นแบบไหนนะ วันนี้เรื่องเล่าในต่างแดนก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปชมโอเอซิสกลางทะเลทรายในประเทศเปรูค่ะ ที่มีชื่อว่าวากาชิน่าค่ะ ทะเลทรายตรงแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมมีโอเอซิสที่ชื่อว่าวากาชิน่านะคะเป็นหมู่บ้านที่สร้างรอบๆโอเอซิสเล็กๆนะคะล้อมรอบด้วยเนินทรายค่ะ ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเปรูค่ะ ห่างจากเมืองอีกาประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะซึ่งภาพโอเอซิสแห่งนี้เนี่ยถูกนำมาใส่ที่ด้านหลังของธนบัตร 50 นูโวซอลของเปรูในปี 2534 ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าหมู่บ้านวากาชิน่าเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนหลายหมื่นคนในแต่ละปีนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่มีประชากรถาวรอยู่เพียงแค่ 100 คนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมน้อยมากนะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมากและได้รับการขนานนามว่าเป็นโอเอซิสแห่งอเมริกาค่ะ ตามตำนานท้องถิ่นเนี่ยบอกว่าน้ำและโคลนของบริเวณนี้เนี่ยสามารถที่จะนำมารักษาโรคได้นะคะ โดยคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะอาบน้ำหรือว่าคลุมตัวด้วยโคลนค่ะ เพื่อใช้รักษาโรคต่างๆ เช่น โรคไขข้ออักเสบ โรคหอบหืดแล้วก็หลอดลมอักเสบเป็นต้นนะคะ มีตำนานเล่าขานกันว่าโอเอซิสแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเกิดจากน้ำตาของหญิงสาวคนหนึ่งจากเมืองทาการาค่ะ ซึ่งหญิงสาวคนนั้นเนี่ยโศกเศร้าเสียใจต่อการเสียชีวิตของนักรบอินคาวัยเยาว์ผู้เป็นที่รักของเธอนะ ซึ่งเธอร้องไห้มาหลายวันหลายคืนจนกลายเป็นทะเลสาบนะคะจนกระทั่งมีนักรบคนหนึ่งผ่านทะเลสาบมาหญิงสาวก็เลยกระโดดลงน้ำไปซ่อนตัวหลายชั่วโมง จนกระทั่งนักรบออกไปนะคะ ด้วยความที่ซ่อนตัวนานเกินค่ะ เธอก็เลยกลายร่างเป็นนางเงือกซะอย่างนั้นนะคะ โดยหญิงสาวคนนั้นมีชื่อว่าวากาชิน่านั่นเองนะคะ ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงหญิงสาวคนดังกล่าวก็จะขึ้นจากทะเลสาบค่ะ เพื่อที่จะมาร้องไห้นะคะรำลึกถึงคนรักของเธอ แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะคุณผู้ชมโอเอซิสแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเกิดจากกระแสน้ำใต้ดินค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทำให้เกิดการเติบโตของพืชแล้วก็ต้นไม้กลางทะเลทรายมากมายหลายชนิดนะคะแล้วก็มีการพยายามที่จะอนุรักษ์โอเอซิสแห่งนี้นะคะวากาชิน่าถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมากเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยแห่แหนกันมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะโดยในปี 1960 ที่นี่เป็นรีสอร์ทฤดูร้อนค่ะคุณผู้ชมที่มีชื่อเสียงมีทั้งบ้านมีทั้งโรงแรมนะคะมีทั้งทางเดินรอบทะเลสาบมีสปาด้วยนะคะคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ยมีผู้คนหลายร้อยคนมาเยือนแล้วก็เพลิดเพลินกับการขับรถ buggy นะคะแล้วก็เล่น sandboarding แล้วก็ สัมผัสกับประสบการณ์นะยามค่ำคืนท่ามกลางป่าอันโด่งดังนะคะถึงแม้ว่าวากาชิน่าจะเป็นสถานที่เล็กๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณอย่างมหัศจรรย์นะคะอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวด้วยภาพอากาศที่สวยงามสุดๆนะคะแล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกที่ชวนฝันมากๆเลยแหละค่ะแล้วก็ยังมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครอีกมากมายนะคะใครอยากไปชมก็ไปชมได้นะคะที่เปรูเพราะว่าไม่ต้องขอวีซ่าด้วยนะคะ